ในคลิปนี้ผมจะพามาแนะนำนะครับ2เครื่องมือที่เราควรจะมีติดบ้านไว้นะครับ เป็นเครื่องมือที่เราจะสามารถใช้ประโยชน์ในบ้านของเรานะครับ เช่นงานติดตั้งต่างๆนะครับ ตัวแรกเลยก็คือตัวสว่าน จะเป็นสว่านไร้สายหรือมีสายก็ได้นะครับ แต่ถ้าผมแนะนำจริงๆเนี่ยเป็นสว่านไร้สายก็จะสะดวกนะครับ เพราะว่าตัวนี้สามารถใช้ในงานเจาะไม้นะครับ เจาะเหล็กรวมถึงงานเจาะปูนต่างๆเนี่ยได้ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนอีกเครื่องมือหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าควรจะมีติดไว้นะ เพราะว่าตัวนี้ก็ใช้งานได้อเนกประสงค์เช่นเดียวกันนั่นก็คือตัวเครื่องเจียร์นะครับ จะเป็นเครื่องเจียร์มีสายหรือไร้สายก็สามารถใช้งานได้ แต่ถ้าแนะนำก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเป็นไร้สายเราจะสามารถใช้งานสะดวกกว่า ไม่ต้องลากสายไฟอะไรต่างๆนะครับ เพราะว่าเครื่องเจียร์เนี่ยเราสามารถใช้ในงานช่างงาน DIY นะครับ ตัด เหล็กนะครับ ตัดปูนต่างๆเนี่ยนะครับ ในบ้านของเราเนี่ยได้ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะผมจะพามารีวิวคู่หูงานช่างของ 2 เครื่องมือตัวนี้ของแบรนด์ Burkin นะครับเขาจัดเซตมาให้เราเนี่ยในงบที่ถือว่าประหยัดเลยนะครับ ทั้งคู่พร้อมแบตเตอรี่พร้อมใช้งานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,000 กลางๆ เท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว DUO SET นะครับของตัวสว่านไร้สายแล้วก็ตัวเครื่องเจียร์ไร้สายขนาด 4 นิ้วของแบรนด์ Burkin นะครับรุ่นของเขาก็คือ CSB 201 ในกล่องเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยตัวเครื่องเจียร์ไร้สายนะครับขนาด 20 โวลต์ สามารถปรับ speed เนี่ยได้ถึง 3 ระดับเลยนะครับ 4,000 6,000 แล้วก็ 8,000 อีกตัวก็จะเป็นตัวสว่านไร้สายขนาด 20 โวลต์เช่นเดียวกันนะครับ มาพร้อมกับตัวระบบการทำงานเนี่ยถึง 3 ระบบนะครับ มีทั้งหมด 2 speed แล้วก็แรงบิดสูงสุดเนี่ยถึง 40 นิวตันเมตรเลย จะอยู่ในกล่องนะครับ สีแดงนะครับ แล้วก็กล่องเนี่ยแข็งแรงนะครับ สามารถที่จะใช้พวกใส่สกรูต่างๆ บริเวณหน้ากล่องได้ ในกล่องก็จะประกอบไปด้วยตัวเครื่องเจียร์ไร้สายพร้อมอุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดมือจับที่ขันนะครับ สว่านไร้สายแบตเตอรี่ขนาด 4 แอมป์เนี่ยมาให้ถึง 2 ก้อนพร้อมกับแท่นชาร์จนะครับ ให้อุปกรณ์นะครับ พร้อมที่จะใช้งานได้เลยนะครับ ทั้ง 2 เครื่องมือครับ ในราคาที่ถือว่าไม่แพงนะ อยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าๆนะครับ 3,490 ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราซื้อในช่วงโปรโมชั่นเนี่ยก็จะถูกลงไปอีกนะครับ มาดูตัวสว่านกันนะครับ ในเรื่องของการออกแบบในเรื่องของตัวรูปทรงรวมถึงน้ำหนักเนี่ยถือว่าทำมาได้ดีนะครับ น้ำหนักเนี่ยกำลังพอดีมือแล้วก็จับได้ถนัดนะครับ มาพร้อมกับระบบ 3 ระบบ มีโหมดเจาะ โหมดขัน แล้วก็เจาะกระแทกนะครับ หัวจับดอกสามารถจับดอกได้ตั้งแต่ 1.5 จนถึง 10 มิลครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการทดสอบการใช้งานกันเลยนะครับ เรื่องของการใช้งานเนี่ยเราสามารถใช้งานได้อเนกประสงค์เลยนะสำหรับตัวสว่านทั่วไปเลยนะครับ ก็คือการเจาะไม้ เจาะเหล็กเจาะปูนเนี่ยตัวนี้ทำได้หมดนะครับ ในงานเจาะไม้เนี่ยเขาบอกว่าสามารถเจาะได้ขนาดถึง 24 มิลนะครับ ตัวอย่างที่ผมเจาะอยู่เนี่ยก็เป็นขนาดดอก 25 มิล แล้วก็เป็นไม้ยางพาราประสานด้วยนะครับ ความหนาอยู่ที่ 2 เซนนะ ตัวนี้ก็สามารถเจาะได้ไม่มีปัญหาเลยครับ หรือเราจะมาเจาะลักษณะไม้ที่เป็นไม้หนาๆนะอันนี้เป็นไม้สนนะครับ เนี่ยผมเจาะแบบ 2 แผ่นคู่กันเลยเนี่ยหนาก็สักประมาณ 3 นิ้วได้นะครับเนี่ยจะเห็นว่าก็สามารถเจาะได้ การกดของผมเนี่ยคือผมใช้ตัวเนี่ยกดลงไปแบบเต็มๆเลยนะครับ ตัวเครื่องก็ไม่มีปัญหาที่ว่าจะหยุดหรือว่าตัดการทำงานนะครับ ตัวมอเตอร์เนี่ยเป็นตัวมอเตอร์ brushless ด้วย ตัวนี้จะให้ประสิทธิภาพแล้วก็การใช้งานเนี่ยถือว่าดีเลย แล้วก็แรงบิดที่ 40 นิวตันเนี่ยถือว่าเพียงพอสำหรับงานลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาเลย นี่ครับสามารถเจาะได้ หรือจะเป็นงานเจาะเหล็กนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาอย่างเหล็กตัวนี้ก็เป็นเหล็กกล่องหนาอยู่ประมาณ 2.3 มิลนะครับ นี่ครับอันนี้ก็ไม่ได้เร่ง speed นะ จะเห็นว่าก็สามารถเจาะได้แบบนิ่มๆเลยนะครับ อีกอย่างเราสังเกตตัวดอกสว่านนะครับ จะนิ่งมากนะครับทำหัวจับดอกถือว่าทำมาได้ดีนะครับ โดยสเปคของงานเจาะเหล็กนะครับที่เขากำหนดมาเนี่ยบอกว่าประมาณไม่เกิน 10 มิลนะครับ ซึ่งดอกที่ผมใช้ก็เป็นดอกขนาด 10 มิลเลยนะครับ ที่เห็นเจาะอยู่นะก็สามารถเจาะเหล็กหนาประมาณ 2.3 มิลได้อย่างไม่มีปัญหาเลยนะครับ อันนี้ผมทดสอบใช้กับเจาะที่เป็นเหล็กเพจนะ ตัวนี้หนาอยู่ประมาณสัก 5-6 มิลนะครับ ก็เห็นว่าสามารถเจาะได้ แบบไม่มีปัญหามาเช่นเดียวกันนะครับ เจาะได้แบบนิ่มๆเลย ถัดมาเรามาดูในโหมดของงานขันสกรูกันบ้างนะครับ ตัวนี้เราสามารถปรับระดับของตัวคัตหรือว่า torque แรงบิดของเขาเนี่ยได้ถึง 20 ระดับเลยนะครับ สำหรับงานขันสกรูหรือยึดน็อตต่างๆนะที่เราใช้แรงบิดไม่เยอะนะครับ เราก็สามารถปรับตัวเลขน้อยๆนะครับ หรือว่าใช้แรงบิดสูงๆในการขัน เราก็สามารถปรับตัวเลขเนี่ยให้สูงขึ้น เพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานในหน้างานต่างๆของเราได้นะครับ ซึ่งในโหมดนี้เราก็สามารถปรับประยุกต์ใช้งานร่วมกันได้นะครับ ทั้งโหมดของงานเจาะหรือว่างานขันเลย นะครับ เราสามารถที่จะปรับระบบคัดนะครับ ให้เหมาะสมกับหน้างาน อย่างเช่นตัวขันสกรูนะครับ ลักษณะแบบนี้เราก็สามารถปรับคัด ให้เหมาะสมในการขันเพื่อให้สกรูเนี่ยมันจมแล้วก็ฝังเข้าไปได้พอดีนะครับ หรือท่านใดนะจะนำไปใช้ในการยิงสกรูยึดหลังคาเมทัลชีตต่างๆนะครับ ที่เป็นโครงเหล็กตัวนี้บอกเลยว่าไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับ สามารถใช้งานได้นะครับ ต้องบอกว่าตัวสว่านไร้สายนะครับ หรือว่าเป็นสว่านเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องมืออเนกประสงค์ที่เราควรมีติดบ้านไว้ เพราะว่าในบ้านของเราเนี่ยเราอาจจะมีหน้างานที่ต้องใช้สว่านเนี่ยอยู่เยอะพอสมควรเป็นเครื่องมือแรกๆเลยนะครับ ที่ควรมีติดไว้เลยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เราอาจจะต้องการที่จะติดตั้งวัสดุอะไรสักอย่างที่ตัวผนังนะครับ เราก็สามารถใช้สว่านเนี่ย เปิดโหมดนะครับ เพื่อที่จะเจาะผนังแล้วฝังพุกเข้าไป จากนั้นเราก็สามารถที่จะยิงสกรูยึดตัววัสดุของเราต่างๆเนี่ยเข้าไปได้นะ ในโหมดของงานเจาะกระแทกนะครับ หรือว่าเจาะปูนเนี่ยตัวนี้เราสามารถใส่ดอกสว่านได้ถึงขนาด 10 มิลนะครับ ในการเจาะได้นะครับ ซึ่งการเจาะผนังทั่วไปอย่างเช่นอิฐบล็อก อิฐมอน อิฐมวลเบา ผมบอกเลยว่าเจาะได้อย่างไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ตัวอย่างของผมเนี่ยเจาะตัวคอนกรีตให้ดูเลยนะ จะเห็นว่าผมใช้ดอกประมาณสัก 10 มิลนะครับ จะเห็นว่าสามารถเจาะเข้าไปได้ แล้วก็เจาะได้ลึกเลยนะครับ ดังนั้นการใช้งานในเรื่องของโหมดการเจาะก็สามารถใช้งานได้อย่างไม่มีปัญหานะครับ ถือว่าเป็นสว่านไร้สายอีกหนึ่งตัวที่ผมได้ทดสอบใช้งานแล้ว ถือว่าตัวคุณภาพเนี่ยเกินราคาของเขาเลยจริงๆนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยทั้งเซตเนี่ยอยู่ที่ 3,490 นะ อย่างที่ผมบอกนะครับ ตัวหนึ่งถ้าผมลองหารเฉลี่ยก็คืออยู่สักประมาณ 1,700 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้งานเนี่ยได้ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับสำหรับสว่านตัวนี้นะครับ ในงานช่างงาน DIY เนี่ยตัวนี้คือตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวถัดไปนะครับเรามาดูในส่วนของตัว คู่หูอีกตัวหนึ่งของเขานั่นก็คือตัวเครื่องเจียร์ไร้สาย ตัวนี้ก็ออกแบบนะครับในเรื่องของขนาดรูปทรงการจับเนี่ยนะครับรวมถึงสวิตช์การใช้งานเนี่ย ได้ดีนะครับเพราะผมลองจับเนี่ยคือถือว่าจับได้ถนัดรวมถึงน้ำหนักตัวเครื่องเขาเนี่ยก็ไม่ได้หนักมากนะครับสวิตช์เนี่ยก็เป็นแบบปุ่มกดที่เราสามารถจะล็อกการทำงานได้ด้วยนะครับ สามารถที่จะปรับระดับของ speed เนี่ยได้ถึง 3 ระดับก็มีตั้งแต่ 4,000 รอบนะครับ 6,000 รอบแล้วก็ 8,000 รอบเลยนะครับ ดังนั้นงานตัดงานขัดงานเจียร์ต่างๆเนี่ยเราสามารถเลือกความเร็วรอบที่เหมาะสมในการใช้งานได้ครับ เรามาทดสอบการใช้งานกันนะครับ ตัวนี้ผมจะตัดเหล็กเป็นเหล็กข้ออ้อยขนาด 12 มิลหรือประมาณ 4 หุ่นนะครับ อันนี้ผมแทบไม่ได้ออกแรงในการกดเลยนะครับ ก็คือปล่อยให้เครื่องเนี่ยทำการตัด ด้วยน้ำหนักของตัวเครื่องเขาเองนะครับ จะเห็นว่าสามารถตัดได้อย่างนิ่มๆเลย ข้อดีอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบตัวนี้จับมือเดียวเนี่ย ในการตัดเนี่ยได้ถนัดมากเลยนะครับ เพราะว่าจะเห็นว่าตรงบริเวณมือจับเนี่ยจะมีขนาดตัวที่ไม่ใหญ่นะครับ เราสามารถกำแบบได้รอบเลยนะครับ มาทดสอบนะในการตัดนะครับ โดยการ จับมือเดียวนะครับ กับจับ2มือโดยการใช้แรงกดอีกมือนึงเนี่ยช่วยนะครับ จะเห็นว่าตัวเครื่องเนี่ย ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะ เพราะว่าตัวเครื่องไม่มีการหยุดหรือว่าตัดการทำงานตอนที่เรากดตัวเครื่องแรงๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กกล่องนะครับ ขนาด1x 2 นิ้วนะครับ แล้วก็มีความหนาอยู่สักประมาณ 1.2 มิลนะ จะเห็นว่าอันนี้ผมทดสอบตัดให้ดูว่ามันสามารถตัดครั้งเดียวเนี่ยได้ขาด มาดูในส่วนของงานขัดหรือว่างานเจียแต่งกันบ้างนะครับ ตัวอย่างของผมเนี่ยใช้ในการขัด ตัว สนิมนะครับที่ขึ้นอยู่บนเพจเหล็กเนี่ย ตัวนี้ผมออกแรงกดเนี่ยถือว่าแรงเลยนะครับ แต่ตัวเครื่องก็สามารถทำงานได้โดยที่ความเร็วรอบนะครับ หรือว่าแรงของเครื่องเนี่ยไม่มีตกเลยนะครับ ซึ่งในงานลักษณะแบบนี้ส่วนใหญ่เราก็จะใช้ แรงนะครับในการกดตัวเครื่องเนี่ยเยอะนะครับ ถ้าตัวเครื่องทำมาไม่ดีจริงเนี่ย ตัวเครื่องก็อาจจะมีอาการที่เรียกว่า drop หรือว่า ตัวเครื่องอาจจะมีการหยุดระหว่างการทำงานได้ แต่สำหรับตัวเครื่องเจียร์ไร้สายของ Burkin ตัวนี้ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะ เพราะตัวเครื่องไม่มีการหยุดหรือว่า drop การใช้งานเลยนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่มีแบตเตอรี่ของ Lowell อยู่แล้วนะครับ หรือจะเป็นแบตเตอรี่ของ Makita เนี่ยตัวนี้ก็สามารถใช้งานร่วมกันได้นะครับ ในส่วนของ Lowell เองเนี่ยก็เป็นเจ้าเดียวกันนะครับใน ของตัวสินค้าที่เราจะสามารถใช้แบตเตอรี่รวมถึงตัวแท่นชาร์จต่างๆเนี่ยร่วมกันได้เลยนะครับ อีกหนึ่งหน้างานที่ผมได้มาทดสอบใช้งานจริงในงาน DIY ของผมนั่นคือการตัว ปูพื้นอิฐตัวหนอนนะครับ ในงานนี้ผมก็ใช้ตัว เครื่องเจียร์ไร้สายนะครับของ Burkin เนี่ยทำการตัดอิฐด้วยนะทำให้ผมเนี่ยมั่นใจเลยว่าเครื่องนี้เนี่ย สามารถใช้งานตอบโจทย์นะครับในเรื่องของงานช่างงาน DIY เนี่ยได้อย่างดีเลยเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยสามารถตัด ตัวอิฐตัวหนอนเนี่ย ได้เลยนะครับเพราะอิฐตัวหนอนเนี่ยต้องบอกว่ามีความแข็งแล้วถ้า เราเครื่องแรงไม่พอนะครับบางทีตัดไปแล้วเนี่ยมันก็จะหยุดระหว่างการทำงานนะครับจะเห็นว่าตัวอย่างเนี่ยผมใช้เป็นใบ5นิ้วนะครับในการตัด แต่ผมเลยจำเป็นต้องถอดกาดออกนะเพราะใบ5นิ้วมันใส่กาดไม่ได้นะครับจะเห็นว่าสามารถตัดอิฐนะครับตัวหนอนเนี่ยได้อย่างไม่มีปัญหาเลยนะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ผมมั่นใจว่าตัวเครื่อง เจียร์ไร้สายตัวนี้นะครับมีความแรงแล้วก็การใช้งานเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับสำหรับการใช้งานนะครับ ก็ในคลิปนี้ผมก็พามารีวิวพร้อมทดสอบนะครับการใช้งานจากหน้างานจริงทั้งหมดนะครับสำหรับตัว คู่หูงานช่างนะครับ ระหว่างตัวสว่านไร้สายและตัวเครื่องเจียร์ไร้สายของ Burkin ตัวนี้นะครับเพื่อเป็นข้อมูลสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาตัวเครื่องมือ2ตัวนี้ไว้ใช้งานคู่กันนะครับแล้วในราคาที่ประหยัดถือว่าไม่แพงอยู่ที่ 3,490 บาทนะครับถ้าหารเฉลี่ยก็ตกตัวหนึ่งไม่ถึง 1,500 เลยนะครับสำหรับท่านใดสนใจก็ลองเข้าไปดูในข้อมูลที่ผมจะแนบไว้ให้ใน description หรือว่าในคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ